มาเด้อครับเด้อ มากินแกงหน่อไม้นำกันคุณ FC ข้าวเที่ยงลุงเพชรครับ มื้อนี้แกงหน่อไม้ มาครับ มากินข้าวเช้า เอ้ย ข้าวเที่ยงนำกัน กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ แกงหน่อไม้อย่างเดียวเด้อคุณ FC เด้อ มื้อนี้ แกงใส่เห็ดผึ้งขมนะครับ แซ่บๆ นะครับ ใส่ลูกโดดพร้อมได้ มาครับ มากินข้าวเที่ยงนำกัน แซ่บหลาย แซ่บหลาย แกงหน่อไม้นะครับ มื้อนี้ ลุงเพชรก็ตื่นมาก็เกือบเที่ยงเนาะ 4 โมงครึ่งนะครับ ก็มาแกงหน่อไม้นะครับ หิวข้าวนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าลุงเพชรเลิกงานมาก็มาถึงห้องก็ตี 5 ก็เลยนอนเลยนะครับ ก็ไม่ได้กินข้าวเช้า มากินข้าวเที่ยงเลยนะครับ มาครับ มากินข้าวนำกัน แซ่บหลาย แซ่บหลาย กินคนเดียวก็แซ่บครับ <laughs> มาเด้อคุณ FC เด้อ มากินข้าวเช้า ข้าวเที่ยงนำกัน โอ้ย เว้าผิดตลอด ลุงเพชรก็ได้ บ่แม่นข้าวเช้านะครับ ข้าวเที่ยง กินข้าวคาบเดียวเลยละมื้อนี้ กินข้าวเที่ยงแล้วก็นอนครับ เพื่อนๆ คุณ FC นอนแล้วก็ตื่นมาก็อาบน้ำไปทำงานต่อนะครับ มื้อนี้บ่ได้หยุดเลยครับ คุณ FC ทำงานคือเก่านะครับ วันหยุดก็ได้ ครับ มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ ใครยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงก็มากินข้าวเที่ยงนำลุงเพชรเด้อ แวะมาครับ อยู่ใกล้ๆ นี่ก็แวะมาหาลุงเพชรได้นะครับ มากินข้าวเที่ยงนำกัน แกงหน่อไม้นะครับ แซ่บๆ แซ่บๆ นำกันนะครับ ลุงเพชรบ่ได้ถ่ายให้เห็นจักเทื่อกินข้าวเนาะ ขากล้องหักคุณ FC เอ้ย ยังบ่ได้สั่งซื้อมันอยู่ นี่ก็ลืมลุงเพชรก็ได้นี่ครับ เห็ดขม เห็ดขมจากป้าออนเด้อ นี่ก็ได้ แซ่บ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  มาครับ เชิญ FC มากินข้าวเที่ยงลุงเพชร ฝีมือลุงเพชรจี๊ดจ๊าดเด้อ แกงหน่อไม้ก็ได้ แซ่บหลาย แซ่บหลาย ใครยังไม่ลองก็มาลองนะครับเด้อ มากินข้าวกับลุงเพชรเด้อ แซ่บแซ่บ ลุงเพชรก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดซับสไครบ์ให้ลุงเพชรด้วยเด้อ เป็นกำลังใจให้ลุงเพชรด้วยเด้อ คุณ FC ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูคลิปให้ลุงเพชรนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เดี๋ยวลุงเพชรขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ